สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทีนี้ครูตั๋วนะครับก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับลักษณะการเล่นแบบโน้ต เขบ็ต 2ชั้นที่ครูตั๋วได้สอนไปนะครับใน EP Study 1 2 3นะไม่ใช่ Study ที่ 1 ที่เป็น EP ท่อน A ท่อน B ท่อน C แล้วก็ท่อน D นะครับแล้วก็เป็นการรวม ทั้ง 3 ท่อนเข้าด้วยกันนะครับสุดท้ายนะครับมันก็ จะมีลักษณะหรือเทคนิคที่ต้องฝึกเพิ่มนะครับในการเล่นของโน้ตมือขวาตรงนี้เนาะโน้ตมือขวานะครับทีนี้มาดูหน้าการเล่นที่เป็นลักษณะของเขบ็ต2ชั้นที่ทุกคนมีปัญหากันนะครับครูตั๋วจะให้ทุกคนฝึกง่ายๆนะครับฝึกง่ายๆในการ relax นะครับก่อนที่จะเล่นในแบบฝึกหัดนี้นะครับมาดูกันนะครับสิ่งที่เราจะเล่นนะครับจะ ใช้ลักษณะของสายเปล่านะครับโน้ตสายเปล่าสายที่5นะครับโดยใช้ลักษณะของนิ้ว P P คือนิ้วนี้เนาะ แล้วสายที่1นะครับก็คือ I M นะครับสายที่1อย่างเดียว P I M แล้วก็ย้อนกลับมา I นะครับต่อไปสายนี้ก็จะเป็นสายที่4นะครับ4ก็จะเป็น P I M I นะครับต่อไปก็จะเป็นสายที่3ก็จะเป็น P I M I เหมือนเดิมนะครับบางคนอาจจะ จำสายไม่ได้นะครับตัวนี้โน้ตตัวลาเนาะลาหรือตัว A สายที่5นะครับ ตัวนี้โน้ตตัว D สายที่4นะครับสายเปล่าเนาะตัวนี้โน้ตตัวซอนนะครับสายที่3นี่เนาะเอาวงกลมไว้นะครับ ต่อไปเวลาเล่นนะครับให้เล่นทีละ pattern ก่อนครูตั๋วจะเล่น pattern นี้ก่อนนะครับสายลาเนาะลา ลักษณะอย่างนี้นะครับเวลาเล่นนะครับไม่ช้าๆจับเป็นจังหวะก่อน1 2 3 4 P I M I นะครับ P I M I P I M I นะครับมันจะเล่นได้2ลักษณะคือ P M I M กับ P I M I แต่ให้เราเล่น P I M I ก่อนนะ P P I M I ต่อไปข้อนี้ครับก็จะเป็น P I M I เหมือนกันสายที่4เนาะ นะครับต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสาย3นะครับ ทีนี้ตัวอย่างนะครับมันจะเล่นได้2แบบ อันที่2ก็คือ P ตรงนี้นะครับตัวเราไว้ M นะครับ I แล้วก็สุดท้ายจะเป็น M ทุกตัวเลยนะ P M I แล้วก็สุดท้ายเป็น M นะครับตัวนั้นเหมือนกัน P I M I กับ P M I M นะครับ ทีนี้โอ้ยโทษทีนะครับเวลาทุกคนเล่นนะครับเวลาทุกคนเล่นก็ให้สังเกตนิ้วตัวเองนะครับนิ้วสังเกตนิ้วตัวเองคือตรงนี้นะครับดูนะ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะเราอาจจะไม่กดก็ได้นะยังไม่กดนะครับไม่ให้เล่นเป็นสายบ่าก่อน อย่างนี้นะครับลักษณะ สลับกันนะ P I M I แล้วก็ P M I M อย่างนี้ก็ได้เลยว่าทีละส่วนก็ได้ P I M I P ต่อไปก็ P M I M P M I M นะครับฝึกไปทีละสายต่อไปเพราะชินแล้วนะครับเราก็มาฝึกที่สายที่4ครับ ต่อไปก็มาฝึกในสายที่3ครับ ให้ได้สัดส่วนอย่างนี้ทีนี้พอได้แล้วนะครับเราก็มาพยายามฝึกใส่โน้ตนะครับฝึกใส่โน้ตนะครับแล้วก็ฝึกใส่คอร์ดเข้าไปด้วยครูตัวจะเล่นในสายที่3ก่อนนะครับ เอาไปทีละคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ต่อไปเปลี่ยนคอร์ดครับมาคอร์ด G7 ต่อไปคอร์ด E ครับ ต่อไปเทคนิคถัดไปคือเราจะเน้นนะครับโน้ตตัวที่1คือตัวนี้ โน้ตตัวนี้นะโน้ตตัวที่1ของทุกตัวนะครับเราจะเล่นจังหวะที่1ตรงนี้ให้ดัง ดังกว่าเพื่อนนะครับดังกว่าเพื่อนก็คือเล่นลักษณะการเล่นเป็น1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4สังเกตนะครับ1ดัง1 2 3 4ถ้าใครไม่ได้ก็ให้ท่องดังเบาเบาเบาดังเบาเบาเบาดังเบาเบาเบาอย่างนี้นะครับเล่นในทุกสายนะครับ ต่อไปดัง เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้พอได้แล้วนะครับเราก็มาเล่นแบบฝันเดิมครับ3คอร์ดของเราคือ A minor เห็นไหมครับครูตัวจะเน้นไปในบีทที่1ต่อไปนะครับพอได้แล้วนะครับก็ฝึกคอร์ดอื่นบ้างนะครับอาจจะเป็นคอร์ด G7 G7 คือตรงนี้เนาะ กับ นะครับ นะครับต่อไปหรืออาจจะเป็นคอร์ด C นะครับ พยายามเล่นให้ชัดๆนะครับชัดๆช้าๆก่อน อย่างนี้ก่อนก็ได้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับโอเคไหมครับเพราะ pattern ลักษณะ pattern ที่เป็นลักษณะของการเล่น P I M A มันต้องต่อเนื่องกันนะครับให้ทุกคนเอาแบบฝึกหัดเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยไปฝึกก่อน นะครับฝึกกับสายเปล่าก่อนมันจะได้ง่ายหรือ เราอาจจะฝึกทีละสายก่อนก็ได้เช่น6นะครับบางคนอาจจะสาย3ไม่ถนัดสาย4ไม่ถนัดสาย5ไม่ถนัดก็ฝึกกับสาย6ก่อน6ตรงนี้นะ สลับกัน อันแรกอาจจะเป็น P I M I นะครับอันที่2อาจจะเป็น P M I M นะครับ ทวนนะครับ P I M I นะครับกับที่2คือ P M I แล้วก็ M นะครับนิ้วนี้ P นิ้วนี้ I นิ้วนี้ M นะครับลองสลับกันดู นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูตั๋วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ